เฉพาะ config มารวมตัวรถ
ใช่ไหม
config ประมาณ3ล้านนะพี่
คันนี้เบ็ดเสร็จจบแล้วประมาณเท่าไหร่นะพี่เอ็ม
ประมาณ22.9 ล้านก็เตียว 23 ล้านพี่
22 ล้าน 9 เสียงก็จะแน่นๆประมาณนี้นะเพื่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับวันนี้เราตามใจ FC นะครับ FC ขอมาอยากจะชมรถใหม่ของพี่เอ็มธนูทองเจ้า Lamborghini Huracan Evo วันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะเพื่อนนี่เลย นี่รถใหม่ของพี่เอ็มเพิ่งออกมาสดๆเลยวันที่ 19 ธันวานั้นเพื่อนเห็นไหมฝากระโปรงยังมีรอยเจิมอยู่เลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่าเจ้า Lamborghini Huracan Evo ของพี่เอ็มคันนี้เขามีออปชั่นอะไรบ้างที่พี่เอ็มแกกดมานั้นเพื่อนนี่เป็นไงสวยมากรถใหม่จัดเลยเพื่อนคันนี้เพิ่งรับรถมาวันที่ 19 เลยแล้ววันนี้รู้สึกว่าน่าจะวันที่ 22 นะผมก็รีบมาถ่ายให้เพื่อน FC ได้ดูเลยครับนี่สำหรับ FC คนไหนที่อยากจะชมรถใหม่ของพี่เอ็มธนูทองวันนี้ผมก็มาจัดให้แล้วนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะว่าคันนี้พี่เอ็มมีความพิเศษยังไงบ้างครับผมไปลุย
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Lamborghini ของพี่เอ็มธนูทองกันเลยครับผมพี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมร้านเอ็มธนูทองครับ
ครับผมวันนี้ผมขอมาชมรถ Lambo คันใหม่พี่เอ็มหน่อยเนาะเอาจริงอ่ะมี
ครับ ครับผม
FC เขาอยากจะดูรถใหม่ของพี่เอ็ม
ครับ
ผมก็เลยมาถ่ายให้ FC ดูนะเดี๋ยวให้พี่เอ็มแนะนำหน่อยว่าคันนี้เป็น
ครับ
Lamborghini ตัวไหนครับพี่เอ็ม
ตัวนี้ก็จะเป็น Lamborghini RWD ครับ ขับหลัง
ครับผม
ก็เป็นตัวที่ ประหยัดสุดนะ เอาพูดตรงๆเลยนะประหยัดสุด
ครับผม
ก็ส่วนต่างระหว่างขับ 4 ขับ 2 ก็ต่างกันประมาณ 4 ล้าน
ครับผม
ตัวนี้ถูกกว่า4 ล้าน แล้วก็ ตอนแรกก็อยากได้ขับ 4 นะ
ครับผม
มันมีปัญหาเรื่องว่าเขาเลิกผลิตไปแล้ว
อ๋อครับผม
ก็อย่างตัวที่กำลังจะออกต่อไปคือเทคนิก้าเป็นขับ 2 เหมือนกัน
ครับ
ก็คือเอาง่ายๆขับรถตัวนี้กับตัวใหม่ก็คือ
ครับผม
feel เดียวกันครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงทำไมถึงชอบ Lamborghini แต่ก่อนพี่เอ็มขับรุ่นอะไรมาก่อนพี่
i8 ครับ BM i8
อ๋อครับผมแล้วพอมาเป็น Lambo feeling แตกต่างเลยไหมพี่
ต่างเยอะกลัวความเร็ว เป็นคนที่กลัวความเร็วไปเลย
ครับผม
คือมันมาไวเกียร์เปลี่ยนไว คือ perfect ทุกอย่างครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนั้นเพื่อนว่า Lamborghini Huracan Evo ของพี่เอ็มคันนี้มีออปชันอะไรบ้างอย่างด้านหน้าพี่เอ็มมีกดออปชันอะไรบ้างไหมพี่
ไม่ได้กด อ๋อ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์นี่ต้องเสียเงินนะครับ
อ๋อเซ็นเซอร์คือเสียเงินทุกคนเรามาดูด้านหน้าพวกลิ้นหน้าตรงเนี้ยอันนี้คือเดิมเลยถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ ของเดิมใช่ครับ M wrap จริงๆมันด้านกว่านี้เรา wrap ใสไปอีกหน่อยนึง
อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวทุกคนผมพาไปดูนะอย่างเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็คือออปชั่นถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือจะเสียเงินนั้นเพื่อน
ใช่เสียทุกอย่าง
รถ ประมาณ20 ล้านคือไม่มี
19 รถเปล่า
รถเปล่า19นะเพื่อนแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์ให้เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเดิมรถเลยอ่ะคือเขาจะเป็นสีออกด้านๆถูกไหมพี่ใช่ไหมแล้วก็คือเราสามารถ
ใช่ 19 8 ด้านกว่านี้ ด้าน
เลือก config ได้เพื่อนก็คือจะเป็นสีดำก็ได้หรือว่าจะเป็นดำเงาก็ได้ถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
ก็คือเป็น option เพิ่มแต่ว่าอันเนี้ยพี่เอ็มไม่ได้ config เพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรา wrap ถูกป่ะพี่
ใช่ครับใช่
มันก็เลยจะออกเหมือนแบบดำเงาเงานั้นเพื่อนอ่ะ
ครับผม
ลิ้นหน้าประมาณนี้ แล้วอย่างตัวสีอะพี่เอ็มสีดำต้องเสียเงินไหม
ดำขาวไม่ต้องเพิ่มเงินครับสีอื่นต้องเพิ่ม
ไม่ต้องเพิ่มเงิน อ๋อโอเคโอเค
เป็นล้านเลยนะแต่ละสี
โอเคครับผมพี่เอ็มอ่ะเดี๋ยวเราดูล้อนิดนึงพี่เอ็ม
ครับ
คันนี้ก็กด option ล้อมาถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับล้อ diamond มัน580,000หรือว่า600,000นะผมไม่มั่นใจ
ครับผมอันนี้เป็นล้อ option นั้นเพื่อนเป็นล้อตัว Diamond Cut นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ยอดฮิตเลยเพื่อนต่อไปเบรกดีกว่าพี่เอาจริงๆคือที่ผมถ่ายหลายๆคันนะส่วนใหญ่เขาจะเป็นเบรกเซรามิกเนาะอันนี้ทำไมถึงไม่กด
ใช่
option เซรามิกพี่เอ็ม
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ผมอยากได้เบรกเซรามิก กับช่วงล่าง magneto ผมต้องรอรถ19เดือน
อ่า
แล้วตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอยากได้แล้วก็คือเอาเน้นประหยัดเวลาเพราะรถตัวนี้มันเป็นรถที่มีสต็อกอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม อ๋อ
ก็คือไปดูรถเดือน10แล้วก็ได้รถเดือนธันวาเลยก็เร็วที่สุดแล้วนะ
ครับผม ครับผมก็คือโจทย์พี่เอ็มอ่ะอยากได้ Lamborghini สีดำเบรกเหลืองถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าทางศูนย์ Lamborghini เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้เบรกเซรามิกช่วงล่าง Magneto ต้องรอไปอีก1 ปีครึ่งถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเพื่อนนี่นะผมไปดู
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะตอนเนี้ย
โอ้โหสุดยอดอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเพื่อนก็คือตอนนี้ยังเป็นเบรกเดิมถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับเบรกเดิมเบรกเดิมก็อยู่แล้วพี่
โอเคครับผมช่วงล่างก็คือเป็นช่วงล่างธรรมดาถูกไหมพี่เอ็ม
ธรรมดาตอนแรกเรากำลังคิดว่า
ผมอยากรู้
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอช่วงล่างธรรมดามันจะไม่นุ่ม
อ่า
magneto นุ่มกว่าแต่จากที่เราขับในเมืองเจอลูกระนาดเจอหลุมอะไรเงี้ยก็นิ่มนะครับ
อ่าครับผม ครับผม feeling แตกต่างไหมอันนี้ผมไม่รู้เลย
ไม่ผมไม่เคยลองขับ magneto เลยนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแย่เลยอะ
อ่าฮะ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านแต่งรถสำหรับสาวก Honda กันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะขับ Honda Accord G10 หรือว่า Civic FE Civic FC หรือว่า Civic FK หรือว่ารุ่นไหนของ Honda ทางร้านธัญญาออโต้มีของแต่งครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งล้อเบรกยางโช้คท่อ หรือว่าจะแปลงหน้าจาก Civic FE เป็นตัว Civic Type R หรือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีครบทุกอย่าง และที่สำคัญ ช่างที่ธัญญาออโต้ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถ Honda มากกว่า 25 ปี และยังเป็นอดีตช่าง Honda ทุกคน เรื่องการถอดประกอบมั่นใจได้ 100%และยังมีบริการรับส่งรถลูกค้าที่เอามาแต่งที่ร้านธัญญาออโต้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงจูนพร้อมขึ้น dyno และยังมีชุดแต่งคาร์บอนแบรนด์ NK อีกด้วย และยังสามารถสั่งของแต่งแบรนด์ระดับโลกได้อีกด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากจะแต่งรถที่ธัญญาออโต้นะครับ ผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามราคาของแต่งกันได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญราคาพิเศษแน่นอน
ครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มีลิฟต์ขึ้นลงถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เอออันนี้ลืมไปมีลิฟต์เพิ่มลิฟต์อีก
อ๋อก็คือเพิ่ม option ก็คือเป็น lifting นั้นเพื่อนก็คือยกหน้ารถขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านข้างเพิ่ม
ใช่ครับ
อย่างกระจกอะไรน่าจะเดิมเขาเนาะพี่เนาะ
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยแล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็คือเรา wrap ถูกป่ะพี่
ใช่แล้วหมดเลยครับ
wrap หมดเลยก็คือปกติมันจะเป็นถ้าไม่กด option มันจะเป็นดำแบบด้านๆเลยนะเพื่อนอันนี้พี่เอ็มเขาก็
ใช่ครับ
wrap ใส่เข้าไปนะสีมันก็เลยจะดูเหมือนแบบออกดำเงาๆนะทุกคนประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปดูล้อหลัง นี่อันนี้คือพี่เอ็มเพิ่งเจิมมาถูกไหมพี่
ใช่ครับเพิ่งเจอมาเลย
เพิ่งเจิมมาเลยบอกก่อนนะว่าคันนี้เพิ่งรับมาวันที่19ธันวาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
รถใหม่มากอย่างด้านท้ายมีอะไรไหมพี่เอ็ม
ด้านท้ายก็มีแผ่นใสไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรกระจกห้องเครื่อง
ครับผม
อันนี้ก็ประมาณ5-6 แสนนะครับ
ก็คือ option เพิ่มถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ถ้าเราไม่กด option มันจะเป็นเหมือนสีอย่างเงี้ยพี่แล้วมันก็ไม่เห็นเครื่องด้วย
ก็คือปิดเครื่องทึบไปเลยถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือ option เพิ่มนั้นเพื่อน5-6 แสนเลยนะเฉพาะตัวกระจกโชว์ห้องเครื่องนั้นเพื่อนแล้วอย่างชุดด้านหลังมี config อะไรไหมพี่
ด้านหลังไม่มีนะครับอ๋อมีกล้องมีกล้อง มีเซ็นเซอร์
อ๋อ ครับผม อ๋อคือเซ็นเซอร์เราต้องติ๊กข้างหลังด้วยเหรอพี่
อันนี้ต้อง ใช่ใช่ใช่
อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยแพงไหมเนี่ยพี่พวกเซ็นเซอร์เนี่ย
ผมไม่มั่นใจก็หลาย
ก็น่าจะหลักแสนเนาะพี่เนาะแต่ว่ากล้องผมรู้สึกว่า
ใช่ครับ
2-3 แสนต้องมีถูกไหมพี่ใช่ไหม
เฉพาะ config มารวมตัวรถ config ก็ประมาณ3 ล้านนะพี่3 ล้านได้แค่นี้เองนะ
config มา 3ล้านครับผม
ได้บางๆเอง
ครับผมท่อทุกอย่างเดิมเนาะพี่เอ็มเนาะ
ใช่ครับ
ท่อทุกอย่างเดิม diffuser นี้ก็คือจะเป็นดำด้านนั้นเพื่อนแต่ว่าพี่เอ็มเขาก็ไป
แล้ว
wrap ใส่มานั้นเพื่อนเห็นไหม นี่ชุดด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนั้นเพื่อน
ได้ครับ
อย่างภายในพี่เอ็ม config อะไรบ้างอะพี่เอาตั้งแต่แผงประตูเดียว
อันนี้ก็น่าจะได้
ได้เหลืองนะพี่เนาะดำได้เหลืองอ๋อครับผมตรงนี้ก็น่าจะเดิมเขาเนาะพี่เนาะเป็น Alcantara
ใช่ได้เหลืองใช่ครับ ใช่ใช่คาทาร่า
ครับผมภายในเอาจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากถูกไหมพี่ก็คือเป็นดำได้เหลืองถูกไหมพี่
มีแค่ ใช่ครับแล้วก็วางแก้วน้ำแล้วก็โลโก้หัวเบาะ
อ๋อมีตัวกดแก้วน้ำด้วยอันนั้นรู้สึกน่าจะ 80,000 ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ 85,000
85,000 นั้นเพื่อนที่ใส่แก้วน้ำนั้นเพื่อนพวงมาลัยก็เป็นหนังทั้งตัวเลยแล้วก็จะมีด้ายเหลืองตรงกลางนั้นเพื่อนนี้ก็เป็น
ฟังก์ชัน
option ถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
option แล้วก็นี่ผมให้ดูเบาะก็คือเป็นเบาะหนังสีดำนะทุกคนนี่แล้วก็จะเดินด้ายสีเหลืองเลยแล้วก็
ใช่แยกกันนะพี่
ขอแยกกันด้วย
อันเนี้ยอันเนี้ยต่างหากแล้วก็อันเนี้ยต่างหาก
อ่าฮะ ครับผมรู้สึกโลโก้น่าจะแสนกว่าเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ประมาณนั้นพี่
หลักแสนแล้วก็อัดตรงเนี้ย stitching อันนี้ก็อีกเป็นแสนนั้นเพื่อน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะพี่เอ็มเนาะ
ใช่ครับ
เบาะไฟฟ้าภายในประมาณนี้ถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
ภายในประมาณนี้โอเคคันนี้เบ็ดเสร็จจบแล้วประมาณเท่าไหร่นะพี่เอ็ม
ประมาณ22.9 ล้าน ก็เตียว 23 ล้านพี่
22 ล้าน 9 ครับผมถามเพิ่มพี่เอ็มทำไมเราถึงไม่เลือกตัวเทคนิก้าพี่เพราะว่ามันเป็นตัวรถใหม่กว่าด้วยเนาะ
23 ล้าน เทคนิก้ากับตัวนี้ก็คือขุมกำลังเท่ากัน แล้วก็ปัญหาคืออยู่ที่เวลาเดียวเลยครับพูดตรงๆเลยนะรอนาน
ครับผม ครับผม
รถที่จองเทคนิก้าไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวรับรถคันแรกเห็นที่ Lamborghini บอกว่าน่าจะประมาณ เดือนมีนาเพิ่งรับคันแรกนะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเราสั่งตอนเนี้ยมันก็ต้องรอ19
อืม ครับผม
เดือนพี่
โอ้โหก็นับไปอีกถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้ก็ต้องแสดงว่าอีกปลายปีนู่นเลยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆคือคันนี้เขามีสต็อกอยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
ก็คือตรงโจทย์เราเนาะรถสีดำเบรกสีเหลืองถูกไหมพี่แต่แค่ขาดอย่างเดียวก็คือเบรกเซรามิกกับช่วงล่าง
ใช่ ใช่ครับ เซรามิก
magneto นะพี่เนาะ
ใช่ครับค่าสองอย่าง
โอเคได้เลยพี่เอ็มถ้างั้นอนาคตเราทำอะไรอีกไหมพี่ Lamborghini
ตอนนี้กำลังทำกรอบป้ายทะเบียนคาร์บอนแล้วก็อาจจะมีชุดครอบกระจก
ครับผม
แล้วก็ลิ้นหน้าหลังอะไรครับที่เป็นคาร์บอนครับ
ครับผม ครับผมโอเคได้เลยเดี๋ยวให้พี่เอ็มฝากร้านนิดนึงดีกว่า
ก็สนใจโทรมาได้เลยครับ 0863740334 ที่ร้านเนี่ยทำพวกรถ กระบะรถเก๋งแล้วก็รถไฟฟ้าสองล้อมอไซค์
อ่าครับผม อ่าครับผม อ่าครับผมก็แสดงว่าแต่ก่อนพี่เอ็มก็เล่นรถกระบะมาก่อนถูกไหมพี่
ใช่ใช่ตอนนี้ยังเล่นอยู่นะทุกวันนี้ผมค้าขายเกี่ยวกับอะไรรถกระบะแล้วก็รถเก๋งครับทำพวกงาน Kevlar
อ๋อ อ่าครับผม ก็แสดงว่าแต่ก่อนขับกระบะแล้วมาเล่นรุ่นอะไรต่อพี่
ขับกระบะเสร็จแล้วก็มาซื้อเบนซ์ก่อน C43 แล้วก็มาซื้อตัว
อ่า 43
i8
อ่าครับผม
แล้วก็มาเล่น Lamborghini
แล้วก็มาเล่น Lambo feel แตกต่างเลยไหมพี่แต่ละตัว
ใช่ ทุกๆจังหวะถ้าเราเปรียบเทียบ C43 กับตัวนี้คล้ายๆกันแต่การดึงต่างกันแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ต่างกัน
อ่า ครับผม ครับผม
มันอยู่ใน feel เดียวกันแต่มันเป็น
อ่าครับ
feel ที่อัปเกรดสูงขึ้นมาเยอะเลยครับ
อ่าครับผมแต่คันนี้พี่เอ็มก็ไม่ได้ขับทุกวันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับน้อยครับ
ใช่ไหมนานๆขับถูกไหมพี่และอย่างพี่เอ็มไม่ได้ขับรถเร็วด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่เมื่อกี้ขับตามมาก็รู้อยู่นะ
อ่าใช่พี่
ขับอยู่ 80 เอง
ใช่ใช่โอเคถ้างั้นรบกวนฟังท่อสักนิดนึงดีกว่าพี่เอ็ม
ได้ครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้า Lamborghini Huracan นิดนึงนะ นี่รถใหม่เลย <laughs> บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งรับรถมาเลยเพื่อนอะฟังเสียงนิดนึง เสียงก็จะแน่นๆประมาณนี้นั่นเพื่อน โอเคโอเค โอเคประมาณนี้ เอาจริงท่อเดิมมันก็ดังอยู่แล้วนะพี่เนาะ
จะมันเป็นเนี่ยพอเวลาเราเข้าสปอร์ตอะดังแต่ถ้าเราเข้าเป็น
ใช่ไหม อ่าฮะ
Strada
อ่า
เนี่ยมันแค่เนี่ย
อ๋อ Strada ก็คือจะนุ่มไปเลย
ใช่นุ่ม
ครับผมก็คือขับออโต้ถูกไหมพี่ Strada
Strada ออโต้สปอร์ตก็ยังเป็นออโต้แล้วก็เปลี่ยน
ออโต้เลย อ่าครับผม
paddle shift ได้แต่ถ้าเป็น Corsa มันก็ต้องเกียร์มืออย่างเดียว
ก็คือเล่นเกียร์อย่างเดียวเลยโอเคได้เลยพี่เอ็มวันนี้ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็จัดให้แล้วสำหรับ FC คนไหนที่อยากจะชมรถใหม่ของพี่เอ็มธนูทองนะวันนี้ผมก็วิ่งมาถ่ายให้เลยเป็นเจ้า Lamborghini Huracan ตัว Evo นะ เนี่ยเห็นไหมเขาเพิ่งรับรถมาเลยเพื่อนเห็นไหมเขาเพิ่งเจิมมาเลยเนี่ยประมาณนี้นะวันนี้ก็พามาดูและสำหรับ FC คนไหนขอมาเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับประมาณนี้ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย